ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอชี้แจงก่อนว่าผมไม่อยู่ต่างจังหวัดเนาะแล้วเรื่องระบบไฟสายดินมันไม่ดีครับไมค์ก็เลยช็อตแบบนี้นะครับ ที่เพื่อนๆฟังมันจะเป็นไมค์ช็อตเนาะก็โปรแกรมมันลดได้เท่านี้ครับ ผมพยายามแล้วเนาะแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเล่นบอมฟองสบู่ครับที่ยิงแล้วลอยขึ้นไปก็คอนเทนต์เกรียนเนี่ยไม่จะมีไม่ค่อยบ่อยนะเพราะว่าทีมงานเขาก็เป็นห่วงผู้เล่นเหมือนกันแบบไม่ค่อยให้เอามาเกรียนผู้เล่นนะครับเดี๋ยวแบบผู้เล่นเขาโวยวายนึงนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบ คอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะก็ไม่ได้มีบ่อยหรอกอาจจะเป็นคลิปนี้แล้วก็อาจจะเป็นแบบเดือนละครั้ง หรือว่า 2-3 เดือนครั้งนี้ครับก็ ไปรับชมกันในคลิปเลยครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัสไข่นะครับ วันนี้มาเล่นห้องมัมมี่คลาสสิกครับผมห้องนี้เป็นห้องที่แบบเขาบอกว่า no แค่เกียนก็พอนะครับ ไป เอ้ยไม่ใช่ no ดิเน้นเกียนนะครับ ไปเราตบก่อนเราตบก่อน ไม่ปิดบอมนะเพราะฉะนั้นเราจะเอาบอมมาเล่นนะครับซึ่งบอมนั้นก็คือบอมฟองสบู่นะครับผมทุกคน สวย นี่เขาเรียกว่าล่อเขาเรียกว่าล่อ เดี๋ยวคนสุดท้ายก็อยู่บนหอครับ โอเคไม่ลงมานะ เราลุยเลยครับ จบเร็วมาก ต้องขออภัยนะครับถ้าไม่ช็อตเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านนะครับแล้วก็เนี่ยใช้หูฟัง iPhone อัดนะ โอเค เน้นเกียนใช่ไหมได้บอมฟองสบู่มิดหมูมาเต็มครับรอบนี้บอกเลย มัมมี่มีลงไปนอนนะครับ นี่ถ้าบอมฟองสบู่มันใส่ กระสุนได้นะบอกเลยอย่างเกรียนลูกเยอะกว่านี้ มาไหมเมื่อกี้เห็นเหมือนมัมมี่มา เราไปแกล้งมัมมี่เราก็วิ่งไปเลยดีกว่า เนี่ยไปหาแกล้งเลยมัมมี่เนี่ยอย่าไปกลัว <laughs> อย่างเกรียนห้องน้อง เอ้าเหี้ยจะยิงเมื่อกี้ ไปเรามีของเกรียนเรามีของเกรียน เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน มาไหม มาดิมาดิมาดิ มาดิ ของเกรียนนะครับ เรามีของเกรียนนะครับ ไปหนึ่งนะ มัมมี่ไม่ตายวะ ปับ มาเพื่อน ใครวะไอ้ก้าปะ อย่างเกรียน อันนี้เดี๋ยวมัมมี่น่าจะตกลงมาปะ สวัสดีเพื่อน ไม่ตายครับ ไปไปไปวิ่งต่อครับผมพี่เหมือนอยู่ตรงนี้กันนะครับ ใช่ไหม นี่ไง อุ้ย ตกใจนอกไข่ฟัน
มึงจะรีบไปไหนไว้กูขึ้นก่อน
แกล้งมัมมี่ ไหนมาไหมไม่มี โอเคได้ยินเสียง อ๋อไม่ลอยวะ รอบนี้ มัมมี่เหลืออยู่2 คนแล้วตอนนี้ เอ้ยตามเปล่า มา โอ้ยเพื่อนยิงลงทำไม ไม่ทัน เพื่อนมันยิงลงอ่ะโอ้โหสภาพ ตรงนี้มีคนเป็นมัมมี่ชิงชิงครับชิงชิงครับ ชิงครับ เรายิงชนะให้ก่อนแล้วเขาก็ให้คนลุมให้คนลุมมัมมี่จะได้ออกไปไหนไม่ได้ เออยิงให้ฟอร์มมันแตกก็ยิงขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆไม่ต้องวิ่ง มีคนออกอ่ะผมก็บอกเลยว่าออกแน่นอนดูทรงแล้ว โอเค อยู่ข้างบน
เกินผมมีไม่ได้เล่นพอดีอย่างเงี้ย
ไปเอาไปเล่ามัมมี่กันเล่ามัมมี่กัน ไหนวะมัมมี่ที่เหลืออยู่ไหนหมดวะ อยู่นี่ปะ ไม่มีอยู่หอหรือเปล่า หอก็ไม่มีครับน่าอยู่ตรงนี้
มัมมี่ไม่ต้องไปไหนละ มัมมี่ไม่ต้องไปไหนละ
ขอโทษนะขอโทษนะ เราเล่นเล่นเกียร์นะขอโทษนะ ไปดีกว่า เสียงไมค์อาจจะแปลกๆนะครับอาจจะช็อตเลยนะก็ขออภัยนะครับ เพราะเรา มันไม่อยู่บ้านอ่ะมันเหมือนไม่มีสายกาวครับสายดินอ่ะ ไมค์ก็เลยช็อตครับ โอเค
อัจจาร่า
มีดหมูกับบอมจะหมดแล้วครับเขาให้มาแป๊บเดียวครับก็เลยมาทำให้เสร็จตอนนี้ผม
ความผิดไป
อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็ ผมไม่ข้าม ตรงนี้ต้องมีคนเป็นใช่ไหม แต่ไม่รู้ตรงไหน เนี่ยไม่มีคนเป็นใช่ไหม ขอบคุณผมแล้วนะเพื่อน ขอบคุณผมแล้วนะ มาไหม มา อย่ายิงอย่ายิงยิงปล่อยเขาลอยปล่อยเขาลอยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง แล้วเขาตกมาแล้วก็ยิงขึ้นไปใหม่ แล้วยิงขึ้นไปใหม่ แล้วเขาจะตกมาแล้วก็ยิงขึ้นไป
ไม่ได้ลงได้แหละประเด็น
<laughs> มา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 เดี๋ยวขึ้นมาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวติดปีกขึ้นไปให้ โอ้ยไม่รอด ไปไปต่อต่อต่อ บอกเลยนะครับว่าถ้ามัมมี่ไม่มัมมี่คลาสสิกไม่
มีครบแต่
no ไม่ no bug ดีแล้วก็ไม่ no ของ bug นะบอกเลยเล่นไม่ได้ครับ
แยกลอย
เราแกล้งมัมมี่ตรงนี้ ไปเดี๋ยว
ชอบว่ะ
ไปดีกว่า
เฮ้ยเอาอีกเอาอีก
อ่ะชอบเฉย
เอาปืนนี้มาจากไหนอ่ะ
ไม่ชอบเฉยเอาไปไปไปดีกว่าไปดีกว่า ไปจัดไปหนึ่งดอกโอเคไป โดดลงไปยังโอเคโดดแล้วเอ้ย ไป
เอาอีเวน
ไปลอยไปเพื่อนลอยไปไม่ต้องเล่นลอยไป ลอยไป ไปเพื่อนเพื่อนยิงยิงยิง ยิงยิง
เอาอีเวน
ไปครับชิงก่อนนะนี่ให้ไว มีมัมมี่ตามมาบ้างไปโดนแบบ เอ้ยหัวเจอบอมบี้ข้างล่าง โอ้ยโดน โอเคครับผมนี่ก็เป็นวินสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราก็จะยิงแกล้งมัมมี่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมัมมี่คนนี้ฟรีครับเราก็จะรอยิงครับพอมันตกมันจะยิงกันเด็ก เพราะนี่เราฟรีครับไม่อยู่ แต่อย่างนี้มันจะไม่สนุกแล้ววันนึงเดี๋ยวขอแก้คนนี้อยู่วะไม่อยู่อ่ะมาแล้วโอเคมาแล้ว ไป โอเค ไปเพื่อนเดี๋ยวรอยิงให้เดี๋ยวไหม ก็ต้องขออภัยในเสียงไมค์ที่อาจจะช็อตแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้ขออภัยจริงครับ ถ้ายิงมันตกนะเพื่อน โอเคมัมมี่มี2คนนะครับ เหลือคนนั้น อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งปะใช่ปะ โอเคตอนนี้เป็นวินสุดท้ายแล้วครับเฮ้ย ใครวิ่ง มัมมี่แล้ว โอเคเหลือวินสุดท้ายแล้วมัมมี่ เหลือคนสุดเอ้ยเหลือตัวสุดท้ายไม่ใช่วินสุดท้าย อยู่ไหนวะคุณถม คุณถมอยู่ไหน ไป จบแล้วครับผม โคตรเกลียด ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเลยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ